ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา โดยจำรัสฟาร์มตำบลโนนสว่างอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ หลักการในการดำเนินงานต้องการปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ โดยอาศัยหลักการกสิกรรมธรรมชาติ เพื่อบริหารจัดการพื้นที่ตามรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างองค์ความรู้และสร้างเครือข่ายที่พื้นที่ โคกนำดินที่ขุดทำหนองน้ำนั้น มาทำเป็นโคกและบนโคกปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำริ เช่นปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทำให้พออยู่พอกิน พอใช้พอร่มเย็น เป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐาน หนอง ขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็น และเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วม ขุดคลองไส้ไก่หรือคลองระบายน้ำรอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่เพิ่มความชุ่มชื้นลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ นา ปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้าน โดยเริ่มจากการฟื้นฟูดิน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน คืนชีวิตเล็กๆ หรือจุลินทรีย์กลับคืนแผ่นดิน ใช้การควบคุมปริมาณน้ำในนาเพื่อคุมหญ้าทำให้ปลอดสารเคมีได้ ปลอดภัยทั้งคนปลูกและคนกิน ยกคันนาให้มีความสูงและกว้าง เพื่อใช้เป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วมปลูกพืชอาหารตามคันนา ในปีที่ผ่านมา ได้พัฒนาจนเกิดต้นแบบการเรียนรู้ที่จับต้องได้ สามารถฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ คนในชุมชนเกิดการเรียนรู้ร่วมและพึ่งพาตนเองจนขยายผลสู่เครือข่ายอย่างต่อเนื่อง สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และมีกระบวนการอื่นๆ เช่นมีการขับเคลื่อนงานเศรษฐกิจพอเพียงการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง และสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองบึงกาฬ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์